สวัสดีค่ะทำ random นะคะใน topic ว่า เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ทำไมเขาถึงนิ่ง เงียบเสียเหลือเกิน อ่านไลน์ก็ไม่ตอบ หรือบางทีก็กว่าจะอ่านผ่านไปเป็นวันสองวัน เพราะอะไรเขาคิดยังไงนะคะแต่อาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปก่อนนะ ขอดูพลังงานของท่านก่อน พลังงานของท่านผู้ชมนะคะเจ็ดไม้ท่านอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะสองไม้ แล้วก็ Knight of Wind อัศวินเหรียญนะคะบางท่านก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร พลังงานของท่านเนี่ยบ่งบอกถึง อืมความรู้สึกแบบ เริ่มที่จะไม่พอใจมากๆละที่เขาเป็นอย่างนี้นะท่านมีความรู้สึกไม่อยาก ไม่อยากอดทนไม่อยากที่จะมีปัญหากับคนแบบนี้แล้ว ไม่อยากที่จะแบบอืมต้องมาเฝ้ารออะไรขนาดนั้นเรามีค่ามากกว่านั้นนะคะอัศวินเหรียญภาพคนขี่ม้าเอ่อท่านก็มี deadline ในใจแล้วล่ะว่าถ้าขืนยังนิ่งๆไม่มีการเคลื่อนไหวไม่โต้ตอบอะไรกลับมาเนี่ยท่านก็จะ move on แล้วนะ นี่คือความคิดของท่านแล้วนะ ท่านจะไม่แคร์ไม่สนใจอีกต่อไปแล้วเพราะท่านอาจจะง้อเข้ามามาก เกินไปแล้วก็ได้อะค่ะอ้าวแล้วเรามาดูเขาซิทำไมเขานิ่งไป เขาคิดยังไงอยู่ ตัวเขาคนนี้ท่านนึกเขาถึงเขาเลยนะ อาจารย์จะถอดความคิดเขาออกมาโอ้โหยืนเครียดเลยค่ะ เก้าไม้หมูมีปัญหาหนักยืนเครียดยืนแบบ ไม่ยอมที่จะหลบฝนหรือฝนตกนั่นน่ะฝนตกก็ยืนตากฝนน่ะอ่าคือเหมือนคนแบบไม่รู้จะไปทางไหน ยอมรับสภาพ ความทุกข์ทรมาน เหมือนยอมรับกรรมอะไรประมาณนั้นน่ะอืมแล้วยังไงอีก อืมราชาเหรียญอาจารย์ว่าเขาน่าจะเครียดเรื่องการเงินการงานโอ้จริงเลยอ่ะ คือช่วงนี้ถ้าเขาทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจจะมีปัญหานะ การขาดสภาพคล่องทางการเงิน อ่าเรื่องงานมีปัญหาธุรกิจมีปัญหา อ่าเพื่อนร่วมงานถ้าทำงานในองค์กรก็แปลว่าโดนกลั่นแกล้งก็ได้ด้วย อ่าขัดแข้งขัดขากันเนี่ย เพื่อนร่วมงานนะคะถ้าเขาทำงานในองค์กรแต่ถ้าเขา เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็แปลว่าธุรกิจเขากำลังมีปัญหา การค้ามันไม่เหมือนเดิมก็ได้ นะคะตอนนี้กำลังวุ่นวายใจอย่างมากเครียด หยุดอยู่กับที่จนไม่รู้จะแก้ปัญหาตัวเองยังไงอยู่นะตอนนี้ โอเคแล้วเขาจะทำยังไงถ้าเกิดว่า เขาดีขึ้นหน้าที่การงานเขาดีขึ้น เขาจะทักกลับมาหาคุณไหมถามต่อเลยนะคะ โอ้โหเขายังรักคุณอยู่มากเลยอ่ะ ดูสิ ทักกลับมาอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้น่าจะเครียดก็เลยไม่อยากที่จะ พูดอยากคุยอะไรกับคุณไม่อยากเอาปัญหามาให้คุณฟังด้วยแหละไม่อยากให้คุณต้องคิดมากเนี่ยเขาคิดถึงคุณอืมยังรักยังปรารถนาในตัวคุณเร็วๆนี้ล่ะค่ะไพ่สองเหรียญหนึ่งแปลว่าข้อมูลข่าวสาร เขาต้อง contact ติดต่อกลับมาและสองเหรียญยังแปลว่าการปรับสมดุลการ balance ที่เขาพยายามที่จะ ไม่ปล่อยมือคุณหรอกยังไงก็ก็จะต้องยังอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วเรามาดูต่ออะไรอีกที่เขาคิดจะทำให้มันชัดเจนมากกว่านี้ อะไรที่เขาคิดจะทำให้ ความรักมันชัดเจนมากกว่านี้นะคะไพ่ขึ้น อัศวินดาบ เก้าถ้วยเขาจะจัดการอย่าง รวดเร็วนะคะกับปัญหาที่เป็นอยู่ไม่อยากให้คุณต้องไม่สบายใจเหมือนกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเขาจะเปิดตัวคุณนั่นแหละนะคะไม่ไม่อยากให้คุณต้องคิดมากไงเขาก็แคร์คุณนะ เออถ้าปัญหาเรื่องเขาจัดการได้ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานของเขาอ่ะเขาก็จะรีบสิ่งแรกเลยคือจัดการเรื่องของความสัมพันธ์นี้แหละค่ะให้ก้าวถ้วยขึ้นมาเขาอยากให้คุณมีความสุขเขาก็ไม่อยากให้คุณทุกข์ใจเหมือนกันนะคะถ้างั้นมาดูเลยว่า สรุปแล้วความรัก คุณกับเขาคนนี้จะลงเอยแบบไหน มันจะดีขึ้นไหมจะลงเอยแบบไหนนะคะ การรอคอยนะคะหนึ่งดาบ ชัยชนะความสำเร็จนะคะแปดถ้วยเขาคนนี้ เข้าใจแล้วแหละนะเข้าใจว่าในชีวิตเขาก็ขาดคุณไม่ได้ นะคะเขาจะโหยหาและคิดถึงคุณมากๆพวกคุณเหมือน มีพลังงานขององค์พญานาคนะ พวกคุณจะเป็นคู่รักกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว เผ่าพันธุ์พญานาคเหมือนกันด้วยนะ ถ้ามองนะระหว่างคุณกับเขาคือรู้ด้วยเซนส์ด้วยจิตวิญญาณที่พวกคุณจะชอบอะไรมันเหมือนกัน ชอบไหว้พระสวดมนต์ชอบปฏิบัติธรรมคล้ายๆกันนั่นแหละ นะคะมาดูต่อนะคะขอไพ่สรุปในสิ่งที่จะเกิดขึ้น พลังงานไพ่หกดาบคือการ return การปรับความเข้าใจนะ ยอมรับผิดเลยค่ะแปดดาบ โอ้โหขอโอกาสกับคุณอย่างแน่นอน นะเริ่มต้น ชีวิตกันอีกครั้งแสงสว่างเห็นไหมคะพระอาทิตย์ รุ่งอรุณยามฟ้า เปิดฟ้าใหม่ ชีวิตพร้อมที่จะรับพลังงานดีๆ ความรักที่มันจะดีขึ้น การเติมเต็มความสุขความสมหวัง มีเป้าหมายชีวิตร่วมกัน ไพ่ใบนี้มองแล้วคล้ายๆวิกตอรี่แหละ ชัยชนะและความสำเร็จนะคะ มาดูหลังไพ่เลยค่ะ โอ้โห อัศวินถ้วยค่ะ ถือความรักและบอกเลยว่ารักคุณมาก อืม เขาไม่เสียคุณไปหรอกรับรอง ยังไงเขาก็ต้องกลับมาคุยกับคุณ ง้อคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณอย่างแน่นอน ยังรอเขาได้นะคะ นี่คือข้อความจากไพ่ที่จะบอกคุณนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ